ถ้าเพื่อนๆคิดจะเริ่มต้นทำขุดฟรีนะครับ ก็ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเขาให้ขุดฟรี 30 วันหรือยังไง น่าจะ 30 วันนะครับ นี่นะครับ ก็ไขข้อสงสัยเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆคนไหนจะสมัครนะครับ ยังจ่ายอยู่นะครับ เว็บนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจเว็บไหน ก็ทักมาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบไปทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูเว็บไหนอยู่หากสงสัยว่าเว็บนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ผมก็จะตอบให้ทุกๆคำถามเหมือนกันนะครับ ก็ใน playlist ผมก็ได้ทำไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ เป็นอัปเดตการถอนเว็บบอทเว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยสำหรับเพื่อนๆคนนี้เพื่อนๆคนไหนที่สอบถามผมมานะครับ ว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เวลาขุดของผมก็ได้หมดไปแล้วนะครับ ผมก็จะมา ไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ในคลิปที่ผมเคยลงไปรอบแรกนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นอัปเดตรอบ2นะครับ ว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนจะสมัครใหม่นะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ DigiByte มาใส่นะครับ เพื่อนๆใส่ได้ใช้ได้ทุกกระเป๋านะครับ เหรียญที่กระเป๋าที่รับเหรียญ DigiByte นะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้เป็น Faucet Pay นะครับ ก็เข้ามาตรงที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาที่ Deposit นะครับ เราก็เลื่อนมาหาเหรียญ DigiByte นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ DGB DigiByte ตรงนี้แล้วก็กด Copy ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จนะครับ เราก็กด Start Mining ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะมาไขข้อสงสัยว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่า ก็รอตรงนี้เขาโหลด ตอนนี้ก็มีเหรียญของผมมีค้างอยู่5 DigiByte นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุน อันนี้ผมก็จะมาบอกคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของสายลงทุนลงขั้นต่ำ10 DigiByte ก็จะได้อะไรบ้าง ก็มาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแปลภาษา ก็กำไรกำลังขุดก็คือ 10 H ทับ S นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 0.2 ต่อวันนะครับกำไร 2% เป็นเวลา 160 วัน กำไรรวม 32 DigiByte นะครับ โบนัสกับพันธมิตรถ้าเราเชิญเพื่อนเราจะได้ 10% นะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนนี่แบบความเสี่ยงสูงนะครับ อันนี้ก็ลงทุนขั้นต่ำ50 DGB ก็จะได้กำลังขุดอยู่ที่ 50 H ทับ S นะครับ รายได้ต่อวันก็คือ1 DGB ต่อวัน กำไรคือ 2% เป็นเวลา 165 วันรวมกำไรรวมนะครับ ก็คือ165 DGB นะครับ ข้าวนะครับก็จะเป็นบัญชีตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครมาใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ มาใส่อีเมลตรงนี้ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านของเราด้วยนะครับ รหัสผ่านปัจจุบันแล้วก็กดบันทึก อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของเพื่อนๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดสมัครลิงก์ของผมนะครับ ผมก็จะได้มาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเว็บนี้จ่ายหรือไม่จ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอนออกของผมนะครับ ประวัติถอนออกของผมก็จะมีอยู่ที่5 DGB แล้วก็ 0.12 DGB นะครับ ก็คือสถานะคือจ่ายทั้งหมดนะครับ ที่ถอนออกไปนะครับ ตอนนี้เวลาขุดของผมนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูตรงหน้าการขุดนะครับ เดี๋ยวผมขอแปลเป็นภาษาอังกฤษสักครู่หนึ่งแล้วก็ refresh นะครับ โอเคเพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับกำลังขุดไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ได้จากการเชิญเพื่อนเพื่อนๆที่กดลิงก์สมัครของผมมานะครับ ผมก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆดูว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะสมัครมาใหม่นะครับ ว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่า เขาจะจ่ายให้เราหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเรามากดที่คำว่า withdraw ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 นะครับ 0.01 มากสุดก็เท่านี้นะครับ ก็ลิงก์กระเป๋านี้เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ลบก็ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ใส่ขั้นต่ำไปเลยก็คือ 5 ปุ๊บ แล้วเราก็กดที่คำว่าถอนเลยนะครับ withdraw ก็เดี๋ยวเราผมขอลองแปล เขาบอกว่าคำขอของคุณได้รับการเรียกแล้วเรียบเรื่อยๆโอเค ก็มาดูสถานะตรงนี้นะครับ บัญชีนะครับ เข้ามาดูสถานะตรงบัญชี แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าถอนออกนะครับกำลังประมวลผลนะครับ โอเค อย่าไปดูที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็ refresh ตรงนี้1ครั้ง แล้วเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ว่ามียอด เขาจะอัพยอด อันนี้คือยอดถอนล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 24 นะครับ ถอนไปล่าสุด 24 กันยา ถอนไปอยู่ที่ 5 เหรียญ 5 DGB นะครับ โอเค ก็รอบที่แล้วขอจ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับ โอเคนี่นะครับ มาแล้วนะครับ ยอดก็จะโดนหักค่าธรรมเนียมไปนะครับ น่าจะโดนหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ 0.003 นะครับ ก็ได้เหรียญเข้ามาอยู่ที่ 4.997 นะครับ ก็รอนะครับวันที่ 16 นะครับ ก็คลิปจะทยอยลงให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ รอให้เลขตรงนี้เต็มนะครับ แล้วเหรียญก็จะเข้ากระเป๋าเราเลยนะครับ ก็อย่ามาดูหน้าเหรียญของผมก่อนว่าเหรียญผมเหรียญ DigiByte ของผมมีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เหรียญ DigiByte มีอยู่ที่ 0.002 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันถ้าเข้าก็จะเป็นที่ 499 4.999 น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอให้เวลาครบก่อนนะครับ ถ้าเราจะเช็คว่าถ้าเราถอนเหรียญมาจากกระเป๋าไหนนะครับ เข้ามาดูที่ Deposit ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆถอนออกมานะครับ ตอนนี้ก็เป็น2/6แล้วนะครับ โอเค refresh ดูเป็น3/6แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปเจอกันตอนเหรียญเข้าเลยดีกว่านะครับ คลิปมันจะได้แบบไม่ต้องยาวมากนะครับ โอเคก็ผมได้ไปดู Faucet Pay แล้วนะครับ ว่าเข้าแล้วนะครับ ก็ผมถอดไป5 DigiByte นะครับ พอดีเป๊ะนะครับ ก็ตรงนี้เขายังขึ้นเป็น pending อยู่เลยนะครับ ก็อย่าไปดูในกระเป๋า Digi ในเหรียญในกระเป๋า Faucet Pay นะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้ามาแล้วนะครับ 4.997 นะครับ ก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวไปดูตรงหน้าเหรียญว่าเหรียญเพิ่มหรือไม่ก็นี่นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ครับ 4.999 นะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้วนะครับ ก็ไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเว็บนี้จ่ายไหม ถ้าเพื่อนๆคิดจะเริ่มต้นทำขุดฟรีนะครับ ก็ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเขาให้ขุดฟรี 30 วันหรือยังไง น่าจะ 30 วันนะครับ นี่นะครับ ก็ไขข้อสงสัยเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆคนไหนจะสมัครนะครับ ยังจ่ายอยู่นะครับ เว็บนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปผมก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกดลิงก์ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกดลิงก์ผมก็จะได้จำนวนเหรียญเพิ่มมา ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่า ถอนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพื่อนๆจะได้รู้กันด้วยนะครับ ก็ผมจะไม่เติมนะครับ ก็มันเสี่ยงนะครับว่าจะไปตอนไหนนะครับเว็บ โอเค ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ